ครับน้องสาวเพิ่นก็นั่งอยู่ครับ คุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย ไอ้น้องสา ไอ้รอบที่แล้วเนาะงวดที่ผ่านมาน่ะ
จ้า
พี่ไปดูเลขตรงเสาไฟอ่ะ เสาไฟที่คนตายตายใส่นะอันเลข992เลขตรงเสาไฟนะ
เลขเป็นเสาไฟ
ใช่ พี่เพิ่งไปดูมา992มันตรงเป๊ะเลย พูดมาขนลุก แต่ได้ไปดูไหม
อันนั้นบอก
เออ
อันนั้นไม่ได้ไปดู
อ๋อ แต่ซื้อเลข
ซื้อเลข
15
15
<laughs> นั่นแหละ
ไม่ถูกเลย
เออ พี่ก็ไม่ได้ไปดู ไอตอนงวดที่มันก่อนงวดที่มันจะออกอ่ะไม่ได้ไปดูก็เลยไปดูย้อนหลัง
เออ
มันออก992ไอตรงเสาไฟอ่ะที่ว่าไอคนตายให้ไปดูน่ะ เออพอพี่ผ่านไปพอดีไง
เขาดูแต่ข้างบนเลขข้างบน15
อืม
ทีนี้ก็มาฝันอีกคล้ายๆกันอีกแล้วเนี่ย
เอาฝันอีกแล้วบ่ ฝันว่าไงอ่ะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเดี๋ยวนะ
ฝันว่า มีคนมาเคาะประตูบ้านอีกแล้วเนี่ย มีคนมาเคาะประตูห้องอ่ะ
ครับครับ
เขาก็ไม่เรียกนะเขาก็เคาะเคาะอยู่3-4 ครั้งป๊อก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 อยู่
ครับ
เคาะอยู่นั่นแหละ3-4 ครั้งอยู่ ก็เลยทนไม่ไหวก็เลยเปิดประตูออกมาดู
ครับ
ก็เห็นไอ้คนคนนั้นแหละที่ตาย
เอาคนตายนี่บ่
คนที่มัน พาไปดูเลขเสาไฟนั่นแหละ ที่ว่าซื้อ15น่ะที่มันบอกว่าซื้อตามน่ะ
ครับครับ
ซื้อ15น่ะไม่ถูกน่ะ
อ๋อมันมาหาอีกแล้ว
มันมาหาอีกแล้วเนี่ยทีนี้มันมาแบบ ไม่เรียกไม่อะไรเลยนะ
ครับ
เคาะแต่ประตูเลยทนไม่ไหวเลยหนวกหูจังใครเคาะประตูเลยลุกออกมาดู เห็นมันอีก
ครับ
มันก็บอกว่า ไหนเลขได้ไปซื้อไหมซื้อตามมึงแหละ
อืม
ไม่ถูก15น่ะว่าอย่างนี้แหละใส่มัน
เออ ครับ
มันก็ มา เดี๋ยวก็จะพาไปดูอีก ไปเอาอีก
อ๋อ ครับครับ
มันก็ขี่รถคันเก่านี้นี่แหละไป ที่ทะเบียน911
อืมอืมอืม
มันก็เรียกมาขึ้นรถจะพาไปดูใหม่ทั้งนั้น
เออ
ไม่ชัวร์เลยพูดอย่างนี้
ครับ ครับ อ๋อมันบอ
ก็เลย
กว่าเอาให้ชัวร์เลย
มันก็เลย กูไปกับมึงหรอกมึงบอกกูว่า15กูซื้อ15หมดตั้งเยอะ
เออเออ
ไม่ถูกเลย
ครับ
มันก็พูดอีก มึงมาเถอะน่ะ ขึ้นข้างหลังกูนี่
ครับ
กูยืมรถมึงหน่อยนี่ มันก็พูดอย่างนี้
อืม
มันก็เลย กูไม่ขึ้นกับมึงหรอกเดี๋ยวกูจะขี่อีกคันหนึ่งของกูไปอ่ะ
ครับครับ
ขี่ซาเล้งกูไปตามไปก็ได้ มันก็ขี่รถ คันซาเล้งสีฟ้านั่นแหละไปละ
อ๋อก็คือคั
คันนั้นแหละ
นทะเบียน 173
ทะเบียน 173
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋ออันนั้น173อ๋อคันนี้บ่ซาเล้งนี่บ่ที่
ใช่
ขัด
ขี่ตามหลังมันไปอ่ะ
ขี่ตาม ขี่ตามคนตายไป อืมแต่คันนี้ที่คนตายขี่ไป 911
คนตายขี่ไป911
เดี๋ยวนะ อ๋อคันนี้เนาะ อ๋อนี่คันนี้ที่คนตายขี่ไปใช่ไหม
ใช่
คันนี้คือน้องสาขี่ตามเข้าไป
ขี่ตามเข้าไป
โอ้ ครับแล้วไงต่อครับ
นี่ขี่ตามมันไปพอไปถึงมันก็พาไปที่ของมันถูกชนนั่นแหละอีก ไปถึงปั๊บอ้าว แล้ว ไม่เห็นใครเลย เห็นแต่รถ นี่จอดไว้ เห็นแต่รถจอดไม่เห็นคนตายนะ
ไม่เห็นคนตาย แต่มันไปจอดรถเราไว้ที่ตรงที่เราตายที่มันตาย
ใช่ ใช่ ก็เลยว่าโอ้ยฝันอะไรอย่างนี้ฝันแปลกๆหรือว่ามันจะมาบอกอีก เนาะ หรือว่ามันมาบอกให้ตามเลขเก่า15หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
15หรือ75 ก็ได้
หรือ 75ก็ฝันเห็นแต่มันน่ะ แล้วก็
อืม
ตอนรอบก่อนก็ ฝันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ
มันพาไปน่ะ
ใช่ใช่เอาฝัน ก็ฝันแค่นี้ใช่ไหมที่น้องสาฝัน
อืม ใช่แต่รอบก่อนน่ะขี่รถไปกับมัน
อืม ครับครับ
แต่รอบนี้น่ะ
เราก่อนนะไม่ได้ขี่รถเดินไปไม่ใช่ป่ะ
รอบก่อนน่ะเดินไป รอบนี้น่ะ
อ๋อ
ไอ้ไม่ขี่กับมันแล้ว
แต่ขับ
กลัวมันซิ่งเกิน
รถคันนี้ไป
เลยขับรถอีกคันหนึ่งไป
ทะเบียน173
ทะเบียน173น่ะ
อืม พอไปถึงก็คนตายไม่เห็นคนตายแต่คนตายนะจอดรถ
คนตายไม่เห็น จอดรถทิ้งไว้
ของตัวเองทิ้งไว้
อืม
เขามาให้เลขปริศนาอีกแล้ว
นั่นแหละแต่ว่า
ครับ
ฝันแปลกๆฝัน หาฝันเห็นแต่มันเลย
อืม หรือว่าคิดถึงมันหลายบ่ <laughs> มันมาให้เลข
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็มาหามาบอกงั้นอย่างนี้ก็ไปเองเลยไม่ขี่รถกับมึงหรอกกูจะไปเองนี่แหละ
ครับ
ขี่ไปอีกคันหนึ่งไปเนี่ย หรือมันจะบอกว่าเอองวดนี้15อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม เพราะว่ามันฝันเหมือนเดิมเลยนะคล้ายๆเดิมเลยนะ
ฝันเหมือนเดิมคล้ายๆกันเลย
ครับแต่ก็คืองวดนี้อ่ะน้องสาได้ขี่รถของตัวเองไป
ขี่รถของตัวเองอีกคันหนึ่งไป
ครับ ทะเบียน173แต่ทะเบียนที่คนตายขี่ไปคือ911
911
หรือว่า97ก็ได้
ใช่
เพราะว่า1กับ7ก็ตัวเดียวกัน
1กับ7ก็ตัวเดียวนะตัวเดียวกัน
ครับ
เหมือนที่ว่าที่มันบอกว่า15 15แล้วก็75 57มันก็ ตัวเดียวกันนะ
ฝันลักษณะแบบเดิม แต่ตัวเลขแต่ตรงเสาไฟอะไรนี่ได้ดูไหมไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูก็เลยคิดว่ามันจะให้อัน15นั้นเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
หรือว่ายัง ครับ โอ้ฝันแปลกเนาะ
อืม
คนตายมาหาอีกแล้ว
ก็ไม่รู้ทำไมฝันเห็นแต่ฝันเห็นแต่มันคนเดียว
ครับครับ โนแล้วน้องสาคิดว่าสำหรับตัวของน้องสานะน้องสาคิดว่าตัวเลขไหน
ก็ยังไม่รู้อาจจะเป็น7317ไม่ก็ อะไรนี่91นะเพราะงวดก่อนมัน92อ่ะ
ครับ อันนี้91ก็97
ใช่
1กับ7ก็เดียวตัวเดียวกันเนาะ
ใช่
แต่รอบนี้มันพาเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจะพามึงไปดูอีก
อืม นั่นแหละ
แต่มันก็หายไปมันก็จอดรถทิ้งไว้
แต่มันก็หายไป มันก็จอดรถทิ้งไว้
หรือว่าเลขจะมาตัวเดิม15ก็75
นั่นแหละ1575
ก็มีแค่นี้เนาะสำหรับตัวเลข
ถ้า ก็มีแค่นี้
เพราะว่า สำหรับตัวเลขที่เกี่ยวกับความฝันนี้เนาะ
จ้ะ
ก็มีแค่ รถทะเบียนรถ2 คันนี้
รถทะเบียนรถสองคันนี้
แล้วก็เลขตัวเดิม
เลขตัวเดิม
แล้วอายุน้องสาเท่าไหร่นะ
อายุ39
อายุ39
จ้ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ก็
ครับ
บ้านเลขที่ก็ทะเบียนรถนั่นแหละ
อ๋อบ้านเลขที่ตรงกับทะเบียนรถ
ใช่
บ้านเลขที่173
173
อุ้ย ตรงกับทะเบียนรถอีก
ใช่ บ้านเลขที่ก็ตรงกับทะเบียนรถซาเล้งนั่นแหละ173
ครับ ก็ลองพิจารณาดูเนาะ
ใช่
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับความฝันของน้องสากับมีซ้ำนี่ครับท่านผู้ชม ตัวเลขก็ ตัวเก่าครับตัวเดิมที่น้องสาเพิ่นฝันเนาะครับเพิ่มเติมมากก็คือทะเบียนรถคันใหม่คือ173ครับตรงกับบ้านเลขที่
ตรงกับบ้านเลขที่เลย
ครับ งวดของวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565เนาะ
จ้ะ
ครับพี่ก็ขอบคุณน้องสาหลายๆเด้อครับ
จ้ะ
ครับที่มาแบ่งปันความฝันให้กับท่านผู้ชมฟังอีกรอบนึงเนาะ
จ้ะ
ฝันนี้ฝันตอนไหนนี่น้องสา
ฝันนี้ฝันได้2 วันแล้ว เพิ่งฝันได้2 วันอ่ะ
อ๋อ ฝันได้2 วันเนาะพี่ก็ท่านผู้ชมเขาก็ให้มาตามต่อความฝันน้องสาให้หน่อย
ใช่ก็เลย คิดคิดดู
ครับ
เลยคิดคิดดูว่าโอ้ทำไมเราฝันเหมือนเดิมจัง เพิ่งฝันได้2 วัน
ครับ
นะ
งวดที่ผ่านมามันก็ออกนี่ไง119ไอ้ที่ว่าหมุน2
ใช่
ครั้งอะเลขท้ายหมุน2
หนึ่งใช่
ครั้งที่ออก
เอา119
ใช่ ออก3ตัวท้ายนะ
ใช่
อืม ครับครับ โอเคครับสำหรับงวดนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะครับ
จ้า
โชคดีครับสมปรารถนาครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้กับทุกๆคนเพื่อนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอให้ ทุกๆคนโชคดีสมปรารถนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาดูความฝันของน้องสาเนาะค่ะ น้องสาก็ฝันย้ำๆแบบเก่าเนาะค่ะ ฝันว่าผีตายโหงมาหาที่บ้านเนาะค่ะ มาหาที่บ้านคือเก่าเนาะค่ะ บ้านเลขที่น้องสาก็คือบ้านเลขที่ 173 เนาะค่ะ ส่วนเลขที่ผีตายโหงขี่รถเนาะค่ะ เลขรถที่ผีตายโหงขี่ก็คือ 911 ที่น้องสาขี่ก็คือ 173 ค่ะ แล้วก็เป็นความฝันแบบเก่าเนาะค่ะ เลขเก่าที่น้องสาฝันก็คือ 15 15 ก็ระวัง 75 เนาะค่ะ เพราะว่า 1 กับ 7 ตัวเดียวกันค่ะ แล้วก็เลขเสาที่เฮาไปหามื้อนั้นน่ะ ที่เขยอีสานใต้ไปเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าฝันถึงเสาหม่องเก่า เสาหม่องเก่าก็คือเลข 9920 เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็อายุผีตายโหงก็คือ 38 อายุน้องสาก็คือ 39 เนาะค่ะ ค่ะ ก็มีเท่านี้ล่ะค่ะ ตัวเลขของความฝันเนาะค่ะ แต่อันนี้ก็คือว่า เป็นฝันคล้ายๆแบบเดิมที่น้องสาฝันเนาะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจากนี้ไปถึงเลขออกเนาะค่ะ น้องสาฝันอีกเนาะค่ะ ก็สิไปตามมาให้เนาะค่ะ ก็อันนี้น้องสาฝันเนาะค่ะ ลาวก็แอบบอกมาว่า แกอาจจะคิดเยอะที่ว่าไม่ถูกเลขเนาะค่ะ ผีตายโหงมาบอกเลขที่เสา 15 บ่ถืกเลขก็จ่ม คือจ่มให้คนในความฝันนะคะ จ่มให้ผีตายโหงอะนะ ก็เลยคิดหลายบ่ ก็เลยเอาไปเก็บไปฝันค่ะ ก็เป็นความฝันแบบเก่าเนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะ โชคดีหมานๆค่ะ